โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันในเกม ROV อีกแล้วนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วเนาะที่เราเป็นหวัด วันนี้ก็ยังไม่หายนะครับผม โอ้โห เป็นนานเหลือเกิน หรือเป็นโควิดก็ไม่รู้ แต่คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตรวจแล้วนะฮะ โอเค วันนี้ก็จะดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะมาเล่น carry ครับผม เลนที่ผมโคตรเกลียด เพราะแม่งบางมากเลยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่เกลียดเท่าป่านะครับผม เพราะมันต้องฟาร์มด้วย โอเคครับ เดี๋ยวนี้มาลองกันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะได้เล่นหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาอาจจะแย่งก็ได้ ถ้าไม่ทันก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น roam แล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะเล่นเลนที่ขาดให้หมดเลยนะ อย่าเรียกว่าเล่นเลนที่ขาดดีกว่า เล่นเลนที่เราไม่ได้เล่นดีกว่า นี่เราติ๊กรอเลยครับ มา เวเลสควงโซ่นะฮะ วันตานี้สงสัยเราจะได้ roam เวเลสนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
มา โอ้ แบนไฮยาเตะเลย ผมกำลังจะแบบ ขอเล่นเลยเนี่ย มูลาดเหรอ ยังอ่ะ จริงๆผมขอฟอร์เรนก่อนแล้วกัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อเลเตอร์เหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
โหเขาได้มูลาดอะ ผมว่าเราซวยแล้ว ตานี้ ยากจังเลย แถมเราไม่ได้เวเลสด้วยอ่ะ <laughs>
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จริงๆเหรอ ตานี้นะครับ จากใจผมเลยนะ
ถึงตาคุณเลือก
ถ้ามีทั้งแก๊กมีทั้งวีล่าเราอาจจะต้องเล่นแวนนะฮะ ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นตัวต้นเกมที่เก่งหรือว่า ไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ แต่ว่า คือในเมื่อเราเพื่อนเรามีตันมีดึงเงี้ย เราก็ทำจังหวะให้เขาแบบดึงได้ชัวร์ๆ ไม่ก็ช่วยกันตัน ให้วีล่า burst ไปนะฮะ เพราะเราไม่เน้น kill นะครับ เราเน้นชนะเราต้องได้ดาวนะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
งั้นเดี๋ยวตานี้เราเล่นเป็นแวนเวทนะครับ เพราะว่า หรือกายภาพดีวะ ผม ไม่ได้เล่น carry นานอะ คือแบบ เดี๋ยวขอคิดก่อน
เหลืออีก 10 วินาที
เดี๋ยวเราเลือกเซตไว้ก่อนแล้วกันนะ เราเลือกเซตไว้ก่อน เอาไงดีอะ คือใจผมมาไปทางแวนเวทเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามัน มีลอเรียวมีอ้อยมีมูหลาดใช่ไหมพอเราตันเราก็ burst ทิ้งเลยเขาจะไม่ต้องกลับเขาจะได้ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกายภาพมันก็ดีตรงที่ซอยได้ครับคือแบบซอยซอยซอยทิ้งไปเลย ยิงเร็วยิงรัวด้วย แต่ถ้าเป็นคาเฟรี่ผมไม่มั่นใจเรื่องซอยเท่าไหร่ อยากจะ burst ทิ้งไปมากกว่านะเอาจริง แต่ไหนก็มีเวท3ตัวแล้วอะเดี๋ยว ตอนนี้ผม ฝืนออกกายภาพให้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะอาจจะออกรองเท้ามาชิ้นแรกก่อนแป๊บนึง แหม โหลดเกมนานจังใจไม่ดีเลยอะ โอเค โอเคผมว่าผมเอาเวทดีกว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ใช่อะไรนะครับที่เล่นเวทอะ คือผมคิดเผื่อแก๊กไง เผื่อเขาแบบดึงมาแล้วอยากให้เรา burst ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบดึงได้แล้วเขารอดอะเพราะว่ามันมีทั้ง Purify มี Flicker อะไรเงี้ยนะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนผมไม่มั่นใจตัวเอง <coughs> ต้นเกมนะครับเราเล่นเลย ตัวต้นเกมอย่างเราสบายสบาย เห็นไหม ชิวๆอ่ะ ชิวๆอ่ะ มีล้อเลี้ยวมาใช่ไหมก็ตันไปทีนึงแล้วก็ยิงยิงยิงเห็นไหม โอเคได้ไหมได้เยี่ยมเลย มารอดึงให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงรีบเคลียร์คีปไป เออ ดึงได้ไหมอ่ะ ถ้าดึงได้นี่คือแหลมเลยนะ สักตัวได้ไหมสักตัวสักตัว สักตัวเลยได้ไหม เราหลบไปก่อนเราหลบไปก่อน ให้เขาเก็บเลือดก่อนเขาแทงเขาแทง เอาเขาไม่เก็บว่ะ ไม่เก็บเราเอานะ เรายังไม่เดินไปไหนนะครับเราต้องเคลียร์คีปอีกอย่างอ้อยจะมาด้วยไง เราเคลียร์ไปก่อน
เลนกลางของเรา
เขาน่าจะขึ้นมาหาเราละ เพื่อนเราเดินมาละเห็นไหมเห็นไหม อันตรายมากเลยครับ <coughs> โหอ้อยฆ่าได้อะ เอาไงดีวะทุกคน เราจะตายนะ แต่เขาก็มาเหมือนกัน เอาดีดีดี
ถอย
ได้ตัวหนึ่งครับ มูหลาดมาไหมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเรา
ไม่มาเนาะ
โจมตี
แล้วไป เลื่อนโลแล้วเรากลับนะ ฟิกเกอร์
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยเขาเปิดไมค์คุยกันวะหรือผมต้องเปิดไมค์คุยกับเขาเหรอ <laughs> ฮะเขาเปิดไมค์คุยกัน4ตัวเลยอ่ะ ผมต้องเปิดเหรอ ไม่ดีกว่านะครับ เพราะเรารักสันโดษ เรารักสันโดษ เรารักสันโดษ เราไม่เปิดแล้วกัน อลิสไม่รู้จะมาใบ้หรือเปล่า ดึงได้ไหม ดึงได้ไหมตัวหนึ่ง ดึงได้ไหม แหม ถ้ามีนี่เพลินอะ เบิร์ดทิ้งได้เลยอะ เดินเช็คให้ผมหน่อยดิ เอ้า อยู่นี่เหรอ เราหิวไปหน่อยอะ แครี่เขาเสียวิ่งหรือเปล่า ให้มันเข้าป้อมไปก่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม
เราก็ตีตุ่นไป <coughs> ตีตัวตุ่นนี่ไปนะครับ หาเงินหาเงิน ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเมื่อกี้เราเบิร์ดเขาไม่ตาย ถ้าเบิร์ดตายนี่คือจบเลยนะ เมื่อกี้ทำเป็นเล่นไป คือเขาหลุดมาขนาดนั้นน่ะ เราควรตายนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ไม่มีตังค์นะฮะ ดึงได้ไหม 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 เอ้ย ดึงได้ว่ะ ดูดได้ด้วยอ่ะ Purify
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
เบิร์ดทิ้งครับ เห็นไหม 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 เนี่ยผมถึงเลือกเล่นเวทนะครับ ตรงนี้แหละเหตุผลมันอะ
ถอย
ได้นะครับ โหวีล่า คุณแบบ <laughs> ฟิกเกอร์เมาบวกผมเลยเหรอ ถ้าผมยืนอยู่นี่ได้หมดเลยนะ อ๋อ แต่แพนด้ามาครับ โอเค ก็ปลอดภัย เห็นป่ะครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบเน้นคิวนะ เราเน้น assist ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราแรงเราได้เองครับ ไม่ต้องห่วงเลย เนี่ย ulti ทิ้งไม่ได้เลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค เราบอกเพื่อนก่อนนะว่า
กำลังไปช่วย
อ๋อ สลับ เพราะว่าเดี๋ยวป้อมแตกนะครับ ถ้าไม่ไปกันเนี่ย แตกจริงนะ ว่าแพนด้ามันชนะมูลาดเหรอวะ ผมจะได้จำไว้เล่นบ้างไง ไม่ใช่อะไรหรอก พอเจอมูลาดนี่ผมตันเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเลยเจอมูลาดอะ หิวบวกไปหน่อยนะเนี่ยไม่มี flicker ด้วย แตกแล้วครับ เห็นไหมสู้เรามาทำเกมดีกว่าเว้ย คือชนะไม่ชนะมันอยู่ที่แบบ เราเล่นยังไงอะอลิสใบ้ไปแล้วนะฮะ ถ้าอ้อยมานี่เรียบร้อยเลยนะ โอ้รอเลี้ยวมาด้วย เยอะอ่ะเอาบวกเอาบูได้ไหม โอเคครับเราได้บูแล้วเดี๋ยวเราช่วย ป่าเราก่อน ไล่ฟาร์มไล่ฟาร์ม แหม ดูสวยนะจริงๆคุณดูสวยนะผมบอกเลย แต่เขาสวยกว่าวะ พันนิดได้อีกแล้ววะดึงได้ปะ เกือบโดนมูหลานะเขาแดดทันพอดีเสียดายเลย คุณจะสับเหรอ โอเคมา เขาพยายามจะสับอ่ะโอ้โหดักล่างเงาไอ้เหี้ยแต่แบบอุ้ยโทษโทษโทษหยาบอีกแล้วหยาบอีกแล้ว <laughs> ดักล่างเงาแต่ว่าเขาก็รู้ทันเหมือนกันอ่ะโอ้เอาเรื่องจัด จะเล่นไหมอ่ะ
You have defeated an enemy.
ตายครับ
Enemy has been defeated.
โอเค กลับบ้านก่อนนะฮะขอรีก่อนขอรีก่อน <coughs> เห็นว่าทุกคนคือแบบ สบายสบายอ่ะเอาง่ายๆ เล่นไปนะครับชิวๆอ่ะชิวๆเอาง่ายๆชิวๆตานี้ เดี๋ยวเราไปช่วยวีล่าก่อนนะเผื่อเขาตาย เอ้ยเดี๋ยวนะเอมิลี่ใช้บูนี่หว่าเราไม่แย่งแล้วกันนะ
Your team has destroyed a tower.
แน่รอเลี้ยวมาไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไป เราบูเขาแทนก็ได้ไม่เป็นไร อ้อ เอ้ยเราตีตัวนี้ได้นี่หว่าเราเป็นเวท มันแรงมันแรงตัวนี้แพ้เวทนะครับผมขอบอกอีกทีนึงนะ เผื่อคนเล่นเมจแล้วอยากจะฟาร์มนะครับตัวนี้แพ้เวทนะ ที่อยู่กลางแม่น้ำเนี่ย เจอกายภาพแล้วกลายเป็นถึกไปเลยนะผมบอกให้ เฮ้ยตันโดนตันโดนบาม ฟาร์มไปครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้อยากเอา dark ใช่ไหม จัดให้จัดให้ <coughs> ตอนนี้คุณเก่งครับ ต้อง 5-0 แบกขนาดนี้ก็ต้องเชื่อเขาหน่อยฮะ โอเค ได้มาแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เขาเสียใบให้ผมกี่รอบวะเนี่ย รอเลี้ยวมาเราถอยนะฮะ เรามีบูเราอย่าเสี่ยง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราปล่อยเลนล่างไปเลยนะ
I see dead
โอ้ <coughs> เขาจะโหนตามมาไหมเนี่ย <coughs> ครบหมดแล้ว คุ้มนะครับ เราตัวเดียว คุ้มเลยอะ ตอนนี้ออกกันเวทก็โอเคนะ เพราะว่ามันมีเมจ2ตัวเนาะ ชิวๆ สบายสบาย เผลอๆจบแล้วมั้งเนี่ย ช่างแล้วกันนะครับ ผมไม่ไปอยู่หน้ากระดานแล้วกัน ผมอยากได้บูอะ <laughs> ผมไม่ไปอยู่หน้ากระดานแล้วกัน ผมอยากได้อะ มีเลสด้วยนะฮะ ขโมย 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 ขโมยบัฟ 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 ขโมย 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 ขมุกขมัว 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 เรียบร้อยครับ อุ้ย จะมีหลุดมาปะเนี่ย แก๊กดึงสวย ดูดสวย แต่เราไม่อยู่ว่ะ แกล้งทำเป็นเดินออกมาตีดีกว่า เขาไม่กล้ามาว่ะ คือเขาเหมือนเขารู้ว่ะ ดึงได้ไหม ถ้างั้นดึงได้ไหม ถ้าเขาไม่มาเราชิงดึงแทนอะ ได้ปะ ได้ปะ หมด โอ้ ตายตัวแรก มูลาเขาทำดีกว่าว่ะ <laughs> โอเคครับ ได้หมด สวยแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเกมนี้ เอาจริงๆ จบแล้ว จะดันกลางแตกก็ได้ จะดันบนแตกก็ได้ก็ แล้วแต่คุณท่านเขาเลือกกันเลยนะ เห็นปะ จบอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ถ้าอยากได้ดาวอ่ะ อย่าเน้นคิวนะครับ คือคิวได้แหละ แต่ว่าดูทีมด้วย ต่อให้เราเล่นเลน carry เล่นเลน mage เล่นเลน off ก็ช่าง คิวเยอะไม่ได้แปลว่าชนะนะครับ แค่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ดาว M นะ ประมาณนี้ ต่อ เรียบร้อยครับ ชนะต่อเนื่อง5ครั้งแล้วนะเนี่ย เรียบร้อยครับตานี้แพนด้าเขาเก่งจริงนะยอมรับเลย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ที่3นะตานี้ นี่ damage 31นะครับ ทำเป็นเล่น โอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกมากเอาจริงสนุกมาก เล่น carry ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้ดีนะเพราะว่ามันบางครับเห็นไหมมูหลาสับทีเดียวตายเลยแต่เราก็รอดมาได้นะครับผม <laughs> โอเคก็เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ